ส่วนทีมที่สิบกำลังจะเข้าทำการ โชว์ต่อหน้าคณะกรรมการของเรานะครับสำหรับ บ้านหนองตาดหมู่ที่เก้าบ้านหนองไผ่ดงหมู่ที่สิบสามและบ้านแคนเจริญหมู่ที่สิบเจ็ดครับ
ค่ะผู้ถือป้ายนะคะคุณพุทธิพงษ์จำจิตและคุณชิติการดอกประโคนค่ะ
ผู้ถือป้ายขบวนแฟนซีครับคุณกวีวัฒน์มีพิษครับ
ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะนางสาวอธิชาจำจิตแล้วก็นายกฤษดา วงสุรินทร์ค่ะ
ผู้อัญเชิญผ่านพุ่มครับนางสาวมินตราคำชมพูและนายณัฐพงศ์บุตรพันธ์ครับ
ผู้ถือป้ายขบวนบั้งไฟค่ะนางสาววรรณพรชัยลิ้นฟ้าและนายวันชัยทองพรมราชค่ะ
และตอนนี้ นักแสดงของเรานางรำของเราพร้อมแล้วปรบมือต้อนรับทีมที่สิบบ้านหนองตาดบ้านหนองไผ่ดงและบ้านแคนเจริญ
องพระบาทยาตราดำเนินบอกขาดเขินไปทั่วเนินดอยป่า ทุกพงไพมวลแม่ไม้ในพนาสายน้ำพาราเราสักษาไทย ราชเขตทั่วทิศทางยั่งยืน ส่งพลิกฟื้นด้วยโครงการสมาไทย ภูมิปัญญาผ้าพื้นเมืองมีไหมแทว่าพุทธไทยได้ระบือ โลกา ครั้งพระองค์ทรงเจียมเทียนหา พิมพ์โพกำพร้าไหวพระธาตุพนมพระโสตื่นคอยต่างคอยบังคม องค์เอกบรมชื่นชมบุญญา
แล้วโชว์แล้วเพียงเปล่าเพียงประกาศรักของโอวาทได้ศาสนา ทำนุบำรุงพระดมด้วยศรัทธา ศาสนาทั่วไทยฟ้า ทั่วธรณีเฝ้าทวี บูชา
บ้านหนองตาดหมู่ที่เก้าบ้านหนองไผ่ดงหมู่ที่สิบสามและบ้านแคนเจริญหมู่ที่สิบเจ็ดครับ ครับนำโดยท่านผู้ใหญ่ณัฐพงศ์สุนนท์ครับผู้ใหญ่บ้านหนองตาดหมู่ที่เก้าผู้ใหญ่เกียรติศักดิ์จำจิตครับผู้ใหญ่บ้านหนองไผ่ดงหมู่ที่สิบสามและผู้ใหญ่บุญโฮมจงเพียรผู้ใหญ่บ้านแคนเจริญหมู่ที่สิบเจ็ดครับ ครับก็
ค่ะนอกจาก
เครื่องเสียงเดี๋ยวกลับด้านนู้นเลยนะครับ ถอยกลับได้เลย
ค่ะนอกจากนั้นค่ะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตูมใหญ่นะคะท่านเมธีศรีหริค่ะท่านทวีท่านทวีศักดิ์มูลหอมและก็ท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตูมใหญ่ค่ะท่านกันนิกาตะโปนไทยค่ะผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมสนับสนุนในขบวนที่สิบต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับ บ้านแดนเจริญบ้านหนองตาดบ้านหนองไผ่ดงค่ะ ค่ะทั้งสิบขบวนนะคะก็นะคะเป็นอันว่าในส่วนของขบวนนะคะก็ครบเรียบร้อยค่ะแต่ยังปิดท้ายค่ะในส่วนขบวนที่สิบค่ะในวิถีชุมชนนะคะการละเล่นค่ะยังเอานะคะในส่วนของ ต้นกล้าค่ะต้นกล้าของข้าวนะคะคุณแม่นะคะถือกระตามาเรียบร้อยค่ะ
นี
ค่ะ
่
เป็นการสืบสานวัฒนธรรมค่ะ
และ แล้วก็มีฟ่อนข้าวนะฮะ
อ่า อันนี้อีหยังคะ
บักนุ่น
บักนุ่นค่ะบักนุ่น
อ๋อ
เอาไปยัดหมอนเนาะค่ะเนาะไว้สืบสานนอกจากนั้นค่ะสวิงกับเตรียมพร้อมค่ะในส่วนบักเฮ็ดก็มาค่ะ
ผมก็จะมองว่าถ้าเกิดว่าทุกคนใช้ตะกร้าแบบนี้ไป
ค่ะ
ตลาดนะฮะก็จะลดในเรื่องของขยะมูลฝอยได้มากทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะการสืบสานที่นี่เป็นจังไรค่ะสอนได้ยังเนี่ยค่ะ ได้ยังเนี่ย
ได้เงินเหรอฮะ
ได้เงิน
โอ้โห
คักอีหลี อ้าวสอนเด้งซ้ายเด้งขวาค่ะเอาได้เงินพร้อมค่ะสุดยอดค่ะนอกจากนั้นค่ะรถมีรถยังค่ะ
รถ รถบั้งไฟ
รถเครื่องเสียง
รถบั้งไฟ
รถบังไฟโอ้ยอย่าไปไกลเลยแม่
อ๋อ ขบวนบั้งไฟ
อย่าไปไกลเอาแย่ยังค่ะแม่แย่ยัง แย่ห้างมดแดงเอาลองแย่บ้างค่ะแย่เอานั่นละค่ะแย่แล้วแย่อันนี้เฮ็ดยังบอกคะ
แย่รังมดแดง
เอาพี่ง้อเฮ็ดยังหาปลาได้บ่ค่ะได้ปลาบ่
ไหนมดแดงเข้ารังหน่อยสินี่
อ่า เรียบร้อย อ่าขออนุญาตนะคะสำหรับขบวนบั้งไฟอาจจะต้องถอยอีกนิดนึงค่ะ อ่าที่อยู่สามแยกขอให้ท่านถอยนะคะในตำแหน่งการจอดนะคะหลังหลังอ่าเสาไฟเนาะต้นไฟเนาะ
ครับผม
อ่ารถม้าจะต้องออกค่ะเดี๋ยวถอยนิดนึงเนาะ อ่าขบวนสุดท้ายค่ะปิดท้ายค่ะในส่วนของผาแดงนางไอ่นะคะ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ที่เหมาะสมนะคะขออนุญาตนะคะพื้นที่ด้านหน้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะตรงนี้เราจะโล่งหมดเลยนะคะต้องขออนุญาตพี่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะท่านจะยืนชมปีกซ้ายและขวาได้เลยแต่พื้นที่ด้านหน้านะคะจากเวทียาวไปจนถึงในพื้นที่ที่เราจัดเตรียมนะคะขอความกรุณาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะช่วยขยับนิดนึงค่ะอีกสักครู่ค่ะคณะกรรมการจะขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมนะคะให้คะแนนในส่วนของนางรำในรอบสุดท้ายค่ะ
โอ้โห
อ่าก็ขออนุญาตเชิญชวนนางรำนะคะทุกขบวนรวมชมและให้กำลังใจนะคะในแต่ละทีมนะคะ
เต้นนะเต้นนะเต้นนะ เอาพยาราช พยาราชถ่ายคลิปอยู่เต้นนะเป่าไว้นะเต้นนะ
ค่ะด้านหน้ากองอำนวยการนะคะหน้าเวทีค่ะตัวแทนนะคะของผาแดงนางไอ่นะคะจากขบวนที่สิบนะคะบ้านแคนเจริญบ้านหนองตาดบ้านหนองไผ่นะคะยังอยู่ตรงนี้นะคะและก็นอกจากนั้นค่ะก็ยังมีในส่วนของขบวนนะคะวิถีชุมชนนะคะการละเล่นของพื้นบ้านนะคะยังไม่เรียบร้อยในส่วนของขบวนนะคะต้องเคลียร์ในส่วนของ
อ่าเอา ทำท่าเดาบอกแค้นบอกแค้นกับเต่าเนี่ย ซ้ำรถติดอ่ะ
ในส่วนของรถ รถบั้งไฟนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตปรับผังการจอดรถ บั้งไฟสักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะ เอื้อสถานที่ในการจัดงานของเรานะครับ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงก่อนนะครับขออนุญาตเจ้าหน้าที่ไฟจัดสถานที่ครับจัดเตรียมการจราจรครับได้กำหนดจุดจอดให้นิดนึงครับ รถก็จะถอยนะครับถ้างั้นรถจะถอยมาที่ บริเวณเลยจุดทางแยกมานะครับ
ก็ขออนุญาตประชา